เออ นี่นะแม่นะ เอาแม่ย่ามันเอาไป
ไป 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 อันนี้ผม ไปหาไม่ใช่กู ไปมาเลย
กระดากกระโดดติดสวน
ตามไปเลย
แม่ง
แม่นี่
มะม่วงเกี่ยวหายากได้มะม่วงเกี่ยวนะ
เออเนี่ย
ซื้อ
ซื้อเหรอวะ
มันเบิดเหรอ
ซื้อในอีลิน เมมาจู
โอ้
แล้วเอาซื้อเขาไม่ซื้อ
อีลินก็ดอกคือ แม่จะฟ้าวเด้อปูนะ เดือน 5 จังเอา เพิ่นว่า เออ อันน้ำแห้งจังเอา เพิ่นว่า เพิ่นจะได้นั่นนะ อีลิน โบเอ็ดดอกไม้น่ะนะ โบ โบงามๆ ดอกโบเพิ่นเด็ดนี่
ดี
แต่ว่าพ่อมีมา
ใหญ่กว่านี้นี่ เบอร์โบอันวัดพระพยอม คนนั่งก็ได้ นี่แม่นโบคืออยู่อู่เจ้าคุณนี่ได้
โบยักษ์
โอ้ โบน่ะ เป็นตาเยอะได้เดี๋ยวค่อยว่า
ไปเห็นพระพยอมไหม
อันอีลินมันไปเอ็ดดอกไม้งามได้อีลินน่ะ เอ็ดดอกไม้งามงาม พวกกระทงงาม อุ้ยนะ มันเอามา อันเฮาพรรษา มันเอามากู้ศีลได้ เทื่อละสองคู่สามคู่ เอาเฮ้ยใจเนี่ย แล้วเฮ้ยแม่สั่งเลย
แล้วเก้าเราดีเนี่ย เก้าเราเก่งเนี่ย
มันก็ไต่ขึ้นเนาะ แม่นเถิดแล้ว แล้วว่ามัน
เอาตอนนี้ใหญ่ไม่ใหญ่
โอเค
มันนั่นพอดีจะได้ดิน
มันพอดีอยู่ บ่กึมเนี่ยมันโพด
จ้ะ
มันเว้าดีกว่าอีหลินไปเด้อ ข้อยว่า
อีหลินมันไม่เว้าดีเด้
เออ เพราะข้าไปดีน้ำมัน แต่มันเป็นสาวเนี่ย
มันก็ไม่เว้าดีเลย
เป็นมาทางเดียวว่ามันไม่ได้น่าจะเที่ยวหาคนเนาะ แล้วมันตายเลยเนาะ
ไม่ได้
ขึ้นมาเลย
แอนเนี่ยว่าตูไม่หองได้หองอยู่แล้ว
เฮ้ย กินเมียง
ซื้อมาค่ะ กูไม่ได้สแต็ก <coughs> สแต็ก
โอ้ย มันซื้อมาจากไหน
แอนเดอร์ซื้อมา จุ่มนี้ไปเป็นผู้สแต็ก
เดี๋ยวจูก็ไปขายว่ะ
เออ เขาก็ไปตลาด
ไปดีดีเห็นว่าจักเปื้อคือเกลือเน่าน่ะแม่แต่ตีกี่ก็เห็นแต่แม่อีอันพี่ไข่นั่นแหละ เพิ่นก็อยู่แค่เพิ่นเขาผู้หอมเพิ่นเนาะ ผู้หอมก็เอิ้นลูกเพิ่นแม่บอกขนาดนั้นแหละ แม่ตีเว้าดีๆ เว้าเพิ่นว่า
เพิ่นบอก เพิ่นบอก
แม่อีเกียนนั่นแหละ กูเห็นแต่แม่ขี้ไข่เห็นเหรอสะดอก เพื่อแม่ใหญ่บอกกัน เอากูปูมะโบกกันยังเป็นมาแล้วเดี๋ยวแทมทางอ่ะสองหน่อย
เพื่อ
สองหน่อยแน่นอนน่ะ
เสีย
ปูรอหิมหัวนี่ <laughs> ปูเป็นอะไรแบบไม่ได้ดอกปูกูเลยกู พนักงาน <laughs> ออกมาดิออกมาออกมา ออกมามาลามา โอ้ยดื้อเลยสอนมันถอยหลังอยู่กากๆเลย
มาเนื้อพี่หยอก เนื้อมันก็หยอกอ่าน
ไอ้เขามาสื่อเอ็นมากับต้มน้ำมาสื่อเป็ดแล้วแหละ <laughs> อันเลยแบบไปเอาส่วน
มันระลึกจอกเสื้อหูเสื้อกูไม่เบิ่งมัน
มันก็ส้มเหมือนเนี่ย ก็คือว่า
ต้มอยู่มันหันไม่มีแฮวยามกินเอาเจ็บแล้ว
แม่ พอคอยกำมาวาง
คือกูกระรำโคบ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 คือกัน
เจ้านายมะม่วงเบากันใหญ่
จันพ่อกูเลยล่ะมันสู้กันยังไงเอาแมนเปิ้ล เขาก็ตำซื้อโคก
ต่ำเลยเนาะก็ฟักเนาะ
ฟากเราอะ
เบื่อ
มาฟากซื้อ
ครับ
เขาก็หายเขาพอ
ครับ
ครับครับเอาออกไม่ได้แม่แม่อยู่นะ
เขากินนางลายแล้วเขาแบบ
แม่แม่ออกไม่ได้
ครับ
ฟักเขาก็กินกินกินไม่ได้ก็
พ่อไข่แม่
เขาก็เศร้ากินเหรอ
แม่ กินหนังอ่อนอ่อน
มา
โอ้มันว่ากูแฮวมีได้เนาะ เลิกกินได้ เพิ่นเอาไม่ได้เพิ่นเลยหาย
ออกมาไม่ได้
นานอยู่มันนำแม่มันแม่มันไป
ได้เอง จัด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 
ไปสวนมาครับนี่ เห็นว่าเฮือเกิด คนทำงาน
ตำมะฮุงก็กินได้สอง
แม่ ลมอยู่บ่
ไม่หลง
แม่
มือมันยังไม่ถึง ถึงก็ มาเพี่
มาพี่มาพี่มาพี่
เอาดีป่ะ
คุณซอ มาพี่มาพี่มาพี่
มันไปไม่ได้ทางไหน
ไม่เห็นว่ามันต่ำคนนี่ มันต่ำคนนี่ไม่เห็นบ่ อย่ามามาเด้อ มันต่ำคนเด้อ
ช่วยหน่อยถ้าชอบตำมาหารบ่
โอ้เพิ่นกินหลาย กินหน่อยนึงกินเมื่อเราอะเนี่ย เนาะ
โอ้ยกิน กินเมียงเนาะ
มากินแม่
อะไร
มีคนชมเยอะไหม ดูให้หน่อย
มีไลน์แล้ว
ไปโทรหาแม่ก่อน
โอ้ เขามีไลน์แล้ว เขาโชว์ไลน์
มาโทรหาปารินด้วย
มีเฟซไหม โทรหาปาริน
อ้าว แค่ไลน์เดียว
โทรหา
ดูสีไลน์เดียวเอง
ปารินโทรไม่ได้หรอ
มาเดี๋ยวพ่อสมัครเฟซให้
พ่อครับ ครับ ก็ทำเยอะๆ
ดูคุณจอ
อยากได้แต่อันเดียวไม่ได้ มันต้องเยอะ
คุณจออยากได้เห็นไหม
ว่ามันเป็นนะ
ตามคุณซื้อไปเลย
ว่าหนูใจหน่อยก็ยังว่า หาเจ้ามันอยู่เสือเนาะ หาเธอหมาเอามา
จอมาอีกแล้ว
มันเอาสื่อ
อยู่เถียงอะไรไม่มีผู้ดังบอกนอนอยู่ไหน อยู่นี่เด้อ มันเลยละบอกเนาะ กินก็หานี่ไม่เห็น